ห้าเก้า สามสี่ห้าเก้าไม่น่าให้โทษ
มาละบะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้มาเก็บความสะอาดรอบๆห้องเช่าห้องสีม่วงเนาะ เพราะว่าใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ไฟแล้วก็ทาสีแล้วก็ติดหน้าต่างประตูก็สามารถอยู่ได้เลย คิดว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ สิ้นเดือนพอดี ว่านะ ตอนนี้ก็เลยมาทำความสะอาด เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่าข้างในข้างนอกเป็นแนวไหนเนาะ เอวาช่วยป้าไอด้วยสิลูก ช่วยกันสิปะ ได้ปะ ช่วยกันได้ปะ นี่หนูก็เก็บตัวนี้สิลูกเนี่ยเนี่ยทำไมหนู่ไม่ใส่รองเท้าล่ะคะเบบี
นี รองเท้าอยู่กระต้า เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ
ตะกร้า
กระต้าเฮาของตา
กระต้า
เฮาเอาภาษาบ้านเฮา
หนูเก็บ ทำความสะอาดจ้า เอวาก็ช่วยป้าอายด้วยนะคะ
นี่เด้ค่ะ
ใช่
นี่
ไปยัง
มือหันเฮาเอาปลาเฮา
ไปยัง
กินต้มปลาเฮาเฮาก็ไปเอาไป
อันนี้จะเอาไปทิ้ง
ก็มันเป็นทรายไง
เอวาเก็บสิลูก
พี่เก่งเอยานเราตัวนี้
เก่งจังเลย สวัสดีค่ะก่อนหรือยัง สวัสดีค่ะก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ
ขี้มูกย้อย ผ้าอยู่กับต้าว่า
ห่อนห่อนหนาวหนาวส่วนเดี๋ยวก็ห่อนเดี๋ยวก็หนาว ตามใจไม่ถูกเลย นี่ค่ะ
ลมบุ๊บลง
ก็จะไปไว้ข้างหลังตรงโน้นดีกว่า
แล้วก็เป็นคลิปแบบ แล้วก็เออก็ออกคือ
ไปไว้ตรงไหนดีนะ มา
นักเบิร์นอาย เขาบ้านเรามันแรง
เอ้ามันคือบทตรงแบบนี้ฮะมันมีล้อเดียวฮะ
เออ มีรอเดียวได้
แม่น
ฮะ ดีจัง
ตลก
อร่อยน้ำหมู ที่ว่าจะเอาอันเด็ก
ช่วยกันเหรอเอวาจะช่วยป้าเกตเหรอ
ฮะ เอาเป็นป้าเหรอคะ
ใช่ปะเก๋
ใคร ใครล่ะ เขาเป็นใครล่ะ
พี่เกด
นี่มันต้องหมดเลย
งาน
เดี๋ยววางมือกับเลยเดี๋ยววางมือกับเลย
แรงแข่งขัน
เอวา
มันสิล่มใช่อันนั้นหันวะ อันนี้คือหอไอเฟล
ไปหอไอเฟลป่านะเนี่ย ไม่ต้องไปเที่ยวไกลถึง มุกดาหารเลย
ใช่ขึ้นได้ด้วยหอนี้
เออ
นี่ไม่หนัก ไม่เก๋ไม่หนัก
มันหนักไหม
ไม่หนัก
ปะมานี่กันเลยเอวาขึ้นไหมเอวาขึ้นแล้วไปเข็น
ไม่กิน
พี่เกดขึ้นไหม
ขึ้นไป
เออนะ
หนักกว่าอันที่นายกมาอีกเนาะ
อย่าง
เดี๋ยวเอวาหันหน้ามาดูนะ
ขึ้นอีหลีนี่ เฮาสิบ่ปีนละวะ
มาปีน มาดูนี่เดี๋ยวไปจะไปเท
ไอ้วะ ไอ้วะเบิ่งนี่
เอาปีนได้
วะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวอาจจะพาทุกคนเข้ามาดูข้างในนะคะ นี่ โทนสีฟ้าค่ะ สวยมาก อันนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันยาแนวเรียบร้อย
เอวามาดูตรงนี้ก่อน
นะคะ
ตอนนี้นี่
ประมาณนี้
ค่ะ
ไฟก็ มาเดินเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เป็น service ของไฟเนาะ
พี่เก๋ไป
เป็นเพื่อนของไอซ์เพื่อนมาเดินให้เนาะเพื่อนก็เอาถูกกว่าปกติเนาะเพื่อนรุ่นสองแปดที่เรียนด้วยกันเนาะ ตอนนี้อ่ะมีอย่างอาศัยอาศัยแบบว่ารุ่นสองแปดผู้ใดเป็นสร้างอย่างก็มา มาช่วยเหลือกันเพราะว่าเป็นช่วงโควิดต้องช่วยเหลือกันนะ มาเบิ่งข้างนอกนี่กัน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อห้อง ห้องครัวเนาะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำนี่เนาะ โอ้สวยว่ะ สวยไหมสวยเนาะเลิศจริง นี่ก็จะเป็นช่องระบายอากาศเนาะมีคนถามอายว่าทำไมไม่เอา ประตูมาไว้ฝั่ง จอดรถเพราะว่าฝั่งจอดรถมันคาห้องน้ำตอนแรกๆเราดีไซน์ว่าห้องน้ำต้องอยู่ฝั่งนี้ ประตูก็เลยต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็คือไอแค่เอามาไว้เวลาแบบไฟไหม้อย่างนี้เพิ่นจะออกข้างหลังได้ก็คือถ้าถามว่าสำคัญอยู่บอกมันบ่ได้สำคัญนะจ๊ะแต่คือเอาความปลอดภัยตามที่พี่น้องบอกว่าอยากให้มีทางหนีไฟก็เลยทำทางหนีไฟมาทางนี้เนาะก็เลยบ่ได้มีทางออกไปทาง จอดรถเนาะ
เอาหางมันกระตูกระจกทอง
แต่ก็จะมีบันไดออกไปอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมานั่งชิลกินหมูกระทงหมูกระทะได้ มักมุมนี้มาก น้องโบเราก็สิมานั่งกินหมูกระทะกับคุณครูแล้วนี่
โบ ต้องเอ่ยแล้ว ต้องเอ่ยแล้ว
ฮะ
ต้องเอ่ยแล้วที่สิมานั่งกินหมูกระทะ
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเหมือนมา ห้องโน้นก็จะทำเป็น ก็อย่างนะ เอาเข้าข้างในมันสิบเป็นแบบนี้ไฟแต่ตัวนี้คือ
เหมือนมันกว้างอ่ะ
มันได้ฉาบแล้ว
อันนี้
อันนี้กว้างก็คือกว้างตัว
ข้างหน้ามันกว้างกว่าตัวพุ่นอืม
เนาะนายก็สบายคือกันนะ Very very important วี ไอ พี very very important person แปลว่าคนสำคัญ แต่ว่าทุกคนก็คนสำคัญหมดแล้วจ้ะ ทุกคนคือคนสำคัญ
อันนั้นเป็นแค่แบบลอง
อืม
ลองไปก่อน
อ่าห้องนี้ก็อะไรลูกมาค่ะ
จะเอาเกลือไว้อยู่ค่ะ
เออไผเอาไว้เกิบบ่หัว
ห้องนี้ก็มิค่อยมีอะไรที่จะแตกต่างมากสักเท่าไหร่นะคะ
หูกลาง เหยียบเอวาเลยเดี๋ยวเราออกแล้วมันเนี่ย
ห้องนี้ก็เท่าเดิมอยู่เนาะก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างเยอะเพราะว่าพอจีเล่งเฮ็ดห้องนั้นมันแล้วบางฉาบออกมาแล้วสวยงามมากก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
จะขึ้นไปทางดีทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้มันเปื้อนลูกเออก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแต่มันก็น่าอยู่นะเนาะว่าไหมเพราะว่าบรรยากาศมันได้ค่ะ
พี่เกียร์ตามมาแล้ว
ส่วนเอ่อเครื่องซักผ้าก็โอ้โหเสาร์อาทิตย์นี้บ่ต้องเว้าฮอดเขาคิ้วสงสัยได้เอาลงอีกทีหนึ่งอยู่เด้อ
แม่น
ดูบ้านดีกว่าทุกคน
นี่เนาะวันนี้ไอก็มารีวิวสั้นๆสองวันรีวิวครั้งช่วงนี้ไอก็สิยุ่งๆแต่เดียวกับงานแต่งเดียวกับงานบวชงานนั่นงานนี้เพราะว่าช่วงนี้มือดีหลายเรื่องงานยามดีหลายหลายก็แล่นซ้ายแล่นขวาบ่ค่อยมีคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งปานใดเนาะ
พี่โบ ดูก้อนใหญ่เลย
ก็ขอบคุณทุกคนที่ถามหาทุกคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นคิดฮอดแต่ด้วยความที่ไอก็ยุ่งที่
พี่เต้ดูหินก้อนใหญ่เลยอะ
บ่สามารถ ที่สิอัปเดตวิดีโอได้คุมื้อแต่ไอก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อหน่อยเพราะทุกคนรอลุ้นอยู่ว่ามันจะตายหรือว่ามันจะฟื้นดู
ระวังมันทับโดนนิ้วนะ
มันจะตายแล้วนะ
ดูดูสิดูสิ
มันจะตายแล้วนะ
นี่ค่ะ
เอว่ามันจะตายแล้วนะ
ดอกกุหลาบที่เราปลูกเมื่อเดือนที่แล้ว
สีเหลือง
ออกเลยได้นาย
ฝั่งโน้นดูโน่นด้วยโน่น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 
ยังไม่โตเลยอะไปไปสีเหลืองก่อน
เอาดาวกระจายเนี่ยว่าออก
เมื่อกี้ว่าศิลาแล้วแต่ว่าไม่เรียกต่อไม่ขายต่อ
รถว่าเฮ็ดดีๆว้าอือหือมิงเกาะละบัดนี้
เจ้าเจ้านี่ค่ะอันนี้คือกกดอกดอกดาวกระจายเราจะดึงออกค่ะจะเก็บไว้แค่ดอกดาวเรือง
เก้า
ไปดูดอกสีเหลือง
น้องโบ๊ทไปดูฝั่งโน้นด้วยมีไหม
พี่เอวาดูซิมีไหมคะ
สีเหลืองอ๋อนี่ไงดอกสีเหลืองยังไม่ติด
ดอกอะไรคะ
ดอกสีเหลือง
มันชื่อว่าดอกดาวเรืองค่ะ
ป้าอาตรงนี้ก็มีนะ
มีอะไรลูก
มีดอกไม้ที่ปลูกต้นไม้
ปลูกแล้วสวยไหม
ปลูกสีเหลืองกับสีชมพู
ดูสิตัวนี้ก็ขึ้นนะ สวยด้วยนะ
ไม่มีแหลมด้วยอ่ะ
ฮะ
เป็นแหลมมาเป็นต้นไม้แหลม
ตื้นๆมาโน่นเรียกน้องสิ
เอาคุณตัวจะไปไหน
ถามสิ ตื้นๆจะไปไหน
โอ้เกย ถามลิตึงตื้อไปไหน
ยายแล้วแล้ว
บอเป็น บอเป็น
เออ
เฮ้อไม่เฮ้อไม่
เออ
เร็วๆค่ะหมู หน้าตาเป็นยังไง อธิบายรูปร่างลักษณะมาดูฟัง
อันนี้ดาวเหนือนะคะ
จบสัน
มันมักคนบ่
จบแล้วสัน
โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ตกดอกไม้ออกก่อนเนาะ ขออนุญาตไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องไอวาจะวิ่งใส่รถ ลานพยาวาเรือผู้บ่าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ